มีหมอสาวมาใหม่กันทั้งอำเภอบ้านไร่หล่มช้างว่า
ลือ หล่อน
สวย
น่ารัก
จนใครๆต่างก็พารุมจีบสำหรับสุดที่รักแล้วล่ะก็ปาลินน่ะก็เป็นแค่เด็กอ้วนใส่แว่นหัวฟูที่เคยเดินตามเธอต้อยๆเท่านั้นเอง
แต่ ปา
ใครจะรู้ว่า สิบสาม ปีต่อมาคนนั้นจะกลับมาในสถานะคุณหมอปาลินใช้ทุนคนใหม่ประโยคแรกที่เธอพูดกับพี่บีหลังจากเจอกันอีกครั้งก็คือพี่คะขอจูบได้ไหม
เด็ก แพทย์ และ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อแพทย์หญิงปาลินหรือว่าปุ๊กต้องมาประจำการอยู่ในพื้นที่ห่างไกลพร้อมทั้งพักอาศัยอยู่บ้านของสุดที่รักหรือว่าพี่บีลูกสาวเพื่อนแม่ที่เธอแอบชอบมาตั้งแต่เด็กพี่บีเป็นคนสวยมีเสน่ห์แต่ดันชอบใช้ชีวิตติดไร่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่อย่างนั้นหล่อนก็ยังดูดีเสมอในสายตาของปาลินก็คนมันคลั่งรักกันเนอะวันแรกที่กลับมาถึงก็ได้เจอกันอีกครั้งอย่างไม่คาดคิดเมื่อพี่บีได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุปาลินต้องเป็นคนรักษาเองหัวใจของหมอสาวถึงกับเต้นไม่เป็นจังหวะสิ่งที่เจ็บที่สุดก็คือพี่บีอ่ะจำเธอไม่ได้เลยใครจะไปจำได้ล่ะตอนนั้นเธอทั้งอ้วนกลมหัวฟูจะตายไปพยายามปลอบใจตัวเองทั้งๆที่หัวใจสั่นไม่ไหวอยู่แล้วแต่เมื่ออยู่ด้วยกันนานเข้าพี่บีก็เริ่มจำได้น้องปุ๊กคะปุ๊กขาหวานจนหมอสาวใจละลายต้องคอยฮอป
ลูก พี่ แต่ ไม่ ไห เมื่อ แต่ หัว แต่ พี่ ใคร ปุ๊บ แต่ พี่ เรียก น้อง ต้อง คี
ลุกไม่ให้เผลอยิ้มแก้มแตกทุกครั้งที่อีกฝ่ายพูดจาน่ารักแบบนี้แต่ความรักมันไม่ง่ายเลยเมื่อศัตรูหัวใจคนใหม่ปรากฏตัวดูจะคลั่งรักพี่บีไม่ต่างจากเธอปาลินในทั้งหึงทั้งหวงจนแทบจะระเบิดอยู่ในใจอยู่แล้วคนอะไรไม่รู้จักหวงตัวเลยหวงไว้ให้เขาบ้างก็ดีนะท่ามกลางบรรยากาศชนบทอบอุ่นเรื่องราววุ่นๆของบ้านไร่หล่มช้างและหัวใจที่กลับมาเต้นแรงอีกครั้งที่อ่านกันให้ได้นะกับเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้สุดที่รักของปาลิน
แต่ เมื่อ และ ปา เรื่อง